สวัสดีครับนักเรียนนะครับชั้นม หนึ่ง ทุกคนนะครับเราจะต่อจาก เรื่องที่แล้วนะครับนะเรื่องที่แล้วก็จะเป็นเรื่องของการ ควบคุมน้ำหนักนะครับแล้วก็การเพิ่มน้ำหนักเพื่อให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของการเจริญเติบโตนะครับ ทีนี้นะครับในวันนี้นะครับเรามาต่อกันในเรื่องของการส่งเสริมและพัฒนาตนเองให้เจริญเติบโตสมวัยนะครับเรื่องนี้สำคัญมากนะครับ ทีนี้เรื่องแรกนะครับ อันที่หนึ่งเลยนักเรียนจะต้องรู้จักพฤติกรรมของมนุษย์ ทีนี้พฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยเขาบอกว่าการเรียนรู้ค่านิยม เจตคติแรงจูงใจนะครับในที่นี้ก็จะมีเรื่องอื่นๆอีกนะครับ บุคคลแต่ละบุคคลก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้จักนะครับเราเข้าใจในพฤติกรรมของมนุษย์ก็จะช่วยให้ทำให้เราเข้าใจเข้าถึงธรรมชาติและพฤติกรรมที่แสดง ต่อกันนะครับ ทั้งในพฤติกรรมที่ดีและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับอันนี้เราก็จะ เข้าใจได้ดียิ่งขึ้นนะครับถ้าเรารู้จักพฤติกรรมของมนุษย์นะครับต่อไปข้อที่สองนะครับ การรู้จักตนเองและผู้อื่นนะครับ หนึ่งเลยเราต้องเข้าใจตนเองนะครับเมื่อเราเข้าใจตนเองนั้นเราก็ต้อง ในส่วนที่ดีนะครับเราก็ต้องพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นในส่วนที่ไม่ดีนะครับเราก็ต้อง ปรับตัวนะครับ ปรับตัวให้ดีจาก จากไม่ดีก็เปลี่ยนเป็นให้ดีนะครับ ทีนี้ <coughs> เมื่อเราเข้าใจตนเองแล้วนะครับเราก็ต้องเข้าใจผู้อื่นด้วยนะครับซึ่งจะทำให้เราอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะครับ นะ ตรงนี้นะครับนักเรียนก็ต้องรู้จักการยอมรับนะครับผู้อื่นด้วยนะครับบุคคลในสังคมมีหลายแบบนะครับเพื่อนๆของเราก็เช่นกันนะครับ นะมีเพื่อนสิบคนแน่นอนว่าอาจจะเป็นสิบแบบก็ได้นะครับตรงนี้เราต้องเข้าใจนะครับแล้วก็ยอมรับในความแตกต่างของเพื่อนนะครับ นะต่อไปนะครับ การทำงานร่วมกันนะครับ นะครับนอกจากนี้นะครับจะเป็นการส่งเสริมและพัฒนาตนเองให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้แล้วยังเป็นการช่วยพัฒนา บุคคลนะครับในสังคมให้เกิดการเปลี่ยนแปลง การเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับอันนี้คือการอยู่ร่วมกันนะก็อยู่ในหัวข้อเกี่ยวกับด้านสังคมอยู่นะครับ เรื่องต่อไปนะครับ นะการพัฒนากายและจิตนะครับตรงนี้ก็สำคัญเช่นกันเขาบอกว่าต้องพัฒนากายและจิตควบคู่กันนะครับจะดีอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับร่างกายแข็งแรงแต่ภายในจิตใจย่ำแย่ก็ไม่ไหวนะครับก็ส่งผลไม่ดีต่อสุขภาพเช่นกันทีนี้ทั้งสองอย่างเนี่ยต้องควบคู่กันไป ด้วยวิธีการต่างๆเช่น ตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีนักเรียนเคยหรือเปล่านะครับ อย่างตัวครูเองนะครับครูโรงเรียนเราก็ไปตรวจปีละหนึ่งครั้งนะครับคืออย่างน้อยนะครับปีละหนึ่งครั้งตรวจดูนะครับว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่าเบาหวานความดันนะครับทานอาหารอะไรที่เสี่ยงต่อสุขภาพหรือเปล่าเวลาไปตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอก็จะเจาะเลือดไปตรวจนะผลเลือดก็จะผ่านการวินิจฉัยการตรวจอย่างละเอียดนะก็จะทราบนะครับก็จะทราบสิ่งที่ ร่างกายของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ คุณหมอก็จะบอกแนะนำนะครับ ทีนี้ นอกจากตรวจสุขภาพแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นอีก เช่นนะครับ การออกกำลังกายนะครับ การหลีกเลี่ยงสารเสพติดนะครับ สารเสพติดนี้ต้องหลีกเลี่ยงทุกประเภทเลยนะครับ นะวันนี้ครูก็ยกตัวอย่างมาเป็นต้นนะครับเรื่องต่อไปนะครับ นะครับ ทีนี้ต่อนะครับเรื่องของสุขบัญญัติแห่งชาติเพื่อการเจริญเติบโตที่สมวัยนะครับ อันนี้เป็นหลักพื้นฐานเลยนะครับ ซึ่งนักเรียนผ่านการเรียนชั้นประถมศึกษามาแล้วนะครับ นักเรียนก็ได้เรียนรู้มาบ้างแล้วนะครับ ก็เป็นหลักการสุขบัญญัติแห่งชาติ สิบ ประการนะครับ ทั้งหมดเนี้ย นะครับ ก็จะเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ตนนะครับ ตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติที่กำหนดไว้ ข้อที่หนึ่ง ดูแลรักษาร่างกาย นะครับ แล้วก็ ของใช้ให้สะอาดนะครับ สำคัญมากเลย ดูแลอย่างไรนะครับ นะยกตัวอย่างหนึ่ง อาบน้ำนะครับ อาบน้ำให้สะอาดทุกวัน อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง นะ หนึ่งครั้งนี่ถือว่าน้อยมากนะครับ แต่ที่ ที่เราทำกันปัจจุบันนะครับ ก็เช้ามา ล้างหน้าแปรงฟัน อาบน้ำนะครับ เย็นนะครับ หลังจากที่เราไปใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย เราก็ต้องอาบน้ำก่อนนอนนะครับ เพราะฉะนั้นคุณแนะนำว่าวันหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยสองครั้งนะครับ ทีนี้เรื่องของการสระผม อย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้งนะครับ การสระผมเนี่ย นะก็เป็นการทำความสะอาดเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะให้สะอาด ทีนี้เวลานักเรียน อาบน้ำสระผมเนี่ยนักเรียนก็ต้องเช็ด เส้นผมให้ให้แห้งนะครับ หรือก็เป่า เป่าลมนะครับให้แห้ง พัดลมที่บ้านก็มีนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน เช็ดให้แห้งนะครับ ถ้าไม่แห้งเป็นยังไงครับ มันก็อาจจะเกิดเชื้อรานะครับทำให้ คันบนหนังศีรษะได้ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับสำคัญ แล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับ ในตอนกลางคืนเนี่ย บางคนบอกว่าหนูไม่ค่อยมีเวลาอาบน้ำ อาบน้ำตอนช่วง หลังจากสี่ทุ่ม อันนี้ไม่แนะนำให้ทำนะครับ ไม่เหมาะสมนะครับ เพราะว่ามันจะกระตุ้นให้ร่างกายเราเนี่ยตื่นตัวทำให้นอนหลับ ไม่ดีนะครับ บางคนก็นอนไม่หลับเลยนะครับ เพราะว่ามันกระตุ้นให้ให้ทำงานนะครับ ผ่านนะครับเรื่องนี้นะครับ ทีนี้ตัดเล็บ เล็บมือเล็บเท้านะให้สั้นอยู่เสมอนะครับ เพราะว่าเล็บเนี่ยเราไปหยิบจับมาเราไปทำกิจกรรมอะไรมา มันก็อาจจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนะครับ แล้วก็แบคทีเรีย นะตรงนี้ นอกจากเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคแล้วก็ยัง ดูไม่สะอาดด้วยนะครับ ดูไม่สะอาด นะ คนอื่นที่มองเห็นก็ ก็อาจจะมองเราในแง่ไม่ดีได้นะครับ ตรงนี้นะ ต่อไปนะครับ ถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลานะครับ อันนี้เราต้องฝึกร่างกายตนเองนะครับ อย่างครูเนี่ย ตื่นมาเนี่ยนะครับ โดยประมาณหกโมงครูก็จะปวดโดยอัตโนมัติแล้วนะครับ ฝึกตัวเองให้ชินนะครับ นักเรียนก็ ส่วนใหญ่ที่ครูสอบถามดูก็จะประมาณเช่นเดียวกับครูนะครับ ช่วงเวลาหกโมงถึงเจ็ดโมง นะครับ ก็จะประมาณนั้นครับถ่ายเป็นเวลานะครับ ทีนี้นะครับใส่เสื้อผ้าที่สะอาดนะครับ ไม่อับชื้น แล้วก็เหมาะกับสภาพอากาศ หน้าหนาวเราต้องทำไมครับ ใส่เสื้อนะครับ ใส่เสื้อกันหนาว เพราะว่าอากาศข้างนอกมันหนาวนะครับ ก็ต้อง เอ่อเพิ่มความ อบอุ่นให้กับร่างกายนะครับ หน้าร้อนก็อย่าไปใส่เสื้อกันหนาวนะครับ มันก็จะร้อนกันไปใหญ่ ทีนี้เราก็ต้องวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ดูสภาพอากาศปัจจุบันว่าเป็นยังไงนะครับ นะ แต่ที่สำคัญ เสื้อผ้าต้องสะอาด บางคนเนี่ยชอบหมักหมม หมักหมมก็คือสกปรกนั่นเองภาษาชาวบ้านนะครับ นะ เรียกว่าสกปรก พอเราสกปรกแล้วมันก็เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนะครับ ก็นักเรียนก็อย่าไปทำนะครับ ข้อต่อไปนะครับ จัดเก็บของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อันนี้เราฝึกมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับหวังว่า พวกเราจะทำได้นะครับ ในในหัวข้อที่หนึ่งนะครับ ต่อไป นะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่สองนะครับ รักษาฟันให้แข็งแรง และแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้องนะครับ อันนี้ พวกเราก็ปฏิบัติเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ นะเช่นนะครับ แปรงฟัน แล้วก็ทำความสะอาดบริเวณลิ้นด้วยนะครับ นะเพื่อ ให้มันทั่วถึงนะครับ สุขภาพในช่องปากเนี่ย อย่างน้อยวันละสองครั้งนะครับ หลังจากตื่นนอนแล้วก็ก่อนเข้านอน นะครับ นะถ้ามี น้ำยาบ้วนปากก็จะดีนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราแปรงฟันแล้วก็ใช้น้ำยาบ้วนปากไปเพื่อฆ่าเชื้อได้อย่างทั่วถึงนะครับ อ่ะทีนี้การแปรงฟันเนี่ยก็บอกว่าต้องเลือกแปรงสีฟันที่ที่มีคุณภาพนะครับ ที่มีคุณภาพหน่อย ไม่ไม่แข็งเกินไป ถ้าแข็งเกินไปเนี่ยมันก็จะอาจทำให้ ส่งผลกระทบต่อเหงือกของเราได้นะครับ มันก็จะไปทิ่มแทงเหงือกทำให้เกิดอาการ เหงือกอักเสบนะครับเหงือกเกือกอักเสบได้นะครับ แปรงสีฟันไม่สมควรที่จะใช้ ปนกับของคนอื่นนะครับ ใช้ส่วนตัวของเรานะครับ ก็คือข้อที่หนึ่งที่ผ่านมานั่นเอง ทีนี้เราแปรงฟันเพื่ออะไร นะครับ เพื่อ สุขภาพในช่องปากของเรานั่นเอง การรักษาความสะอาดนะครับ หลีกเลี่ยงการ ทานลูกอมนะครับ ตอนนี้เราไม่ใช่เด็กแล้วนะครับ เราเริ่ม เป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วนะ ก็ไม่สมควรที่จะทานลูกอมนะครับ ทอฟฟี่หรือ ขนมหวานนะครับ ของที่มันเป็นลักษณะเหมือนกับลูกอมเหนียวๆเนี่ยนะครับ หลีกเลี่ยง นอกจากว่ามัน ไม่ดีแล้วมันก็ยังไม่เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับ ไม่ใช้ฟันกัดขบเคี้ยวของแข็งนะครับ เพราะว่าอาจจะ ทำให้เกิดความเสียหายต่อ ฟันในซี่ต่างๆของเราได้นะครับ ฟันบิน ฟันแตก ฟันแยกนะครับ ใช้ผิดวิธีนะครับ นะผ่านนะครับ ต่อไป ข้อที่สามนะครับ ล้างมือ ให้สะอาดก่อน ทานอาหารนะครับ แล้วก็หลังทานอาหารด้วย นะครับ ตอนนี้นะครับ ด้วยสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า นะครับ ข้อนี้ก็ยิ่งสำคัญมากนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะ แล้วก็ล้างให้ถูกต้องด้วยนะครับ โดย มีสบู่หรือ หรือครีมอะไรก็แล้วแต่ที่พวกเราใช้ในการฆ่าเชื้อนะครับ ล้างมือด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียว มันก็ไม่ฆ่าเชื้อโรคนะครับ นะ ก็ต้องล้างให้ถูกต้อง แต่ถ้า เรา ไม่มีสบู่ สิ่งที่แทนก็คือ บางคนก็ใช้เจลนะครับ ใช้เจล แอลกอฮอล์ตรงนี้ก็สามารถช่วย ในการฆ่าเชื้อได้ แต่ มันก็ไม่ไม่ดีเท่ากับการล้างมือนะครับ นะก็ฝากเอาไว้นะครับ นะทีนี้การล้างมือเนี่ย นอกจากเรา ล้างก่อนทานข้าวแล้วก็หลัง ทานข้าวแล้ว ยังมีสิ่งหนึ่งก็คือ ในการใช้ชีวิตของเราเนี่ย เราต้องมีการขับถ่ายถูกต้องไหมครับ นะไม่ว่าจะปัสสาวะอุจจาระ ออกมาจากห้องน้ำแล้วเราก็ต้อง ล้างมือให้สะอาดเช่นเดียวกันนะครับนะ แล้วก็ในเรื่องของเวลาเราทำกิจกรรมต่างๆนะครับ เราในชีวิตประจำวันเนี่ยเรามักจะจะต้องใช้ มือของเราเนี่ยไปหยิบจับสิ่งต่างๆนะครับ บางคนที่บ้านมีสัตว์เลี้ยง นะไปหยิบจับอะไรก็แล้วแต่นะครับ เรา หลังจากเสร็จภารกิจแล้วเราก็ต้องล้างให้สะอาดนะครับ นะตรงนี้หวังว่าพวกเราคงไม่สงสัยนะครับ อ่ะผ่านนะครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ กินอาหารสุกสะอาดปราศจากอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด สีฉูดฉาดนะครับ ตรงนี้เขาบอกได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ เพราะว่า สิ่งเหล่านี้นะครับ เวลาเราทานเข้าไป นะครับ กิน ไม่ถูกวิธี มันก็ย่อมส่งผลเสียต่อร่างกายของเรา แต่ถ้าเราทานสิ่งที่ดีเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวของเราเอง นะครับ เขาบอกว่ามีวิธีวิธีที่ครูแนะนำมาเนี่ยนะครับ วิธีที่หนึ่งเลือกซื้ออาหารที่สะอาดปลอดภัยนะครับ อันที่สองนะครับ กินอาหารที่สุกสะอาด โดยหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่สุกๆดิบๆนะครับ เช่น หมูกระทะ นะพวกเราชอบมากเลย นะสุกๆดิบๆเนี่ยหมูกระทะใช่ไหม บางคนเนี่ยนั่งกินกันเป็นกลุ่มนะครับ เพิ่งย่างไปกลัวจะไม่ได้กินนะครับ แป๊บเดียวขึ้นแล้วก็รับประทาน เสร็จแล้วมันก็จะส่งผลเสียต่อเรานะครับหมูกระทะ บางคนก็ ย่างจนไหม้เลยนะครับ ก็ชอบกินของไหม้สิ่งเหล่านี้มันก็จะส่งผลร้าย กินไม่ไหม้ก็เป็นยังไงครับ เป็นสารก่อมะเร็งได้นะครับ สุกๆดิบๆนะก็จะเป็นพยาธินะครับพยาธิ นะ ไม่ดีนะครับนะต้องหลีกเลี่ยงนะครับ ต่อไปนะครับกินอาหาร ให้ครบห้าหมู่นะครับ อย่างเช่นข้าวผัดเนี่ย จะมีอะไรบ้างครับในหนึ่งจาน ประกอบไปด้วยผักนะผักคะน้ามะเขือเทศ ไข่ นะในข้าวก็จะมีอะไรครับ มีแป้งอยู่นะครับแล้วก็เครื่องเทศต่างๆนะก็ค่อนข้างที่จะครบห้าหมู่ นะครับบางคนกินแต่หมูอย่างเดียวเลยนะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าไม่ครบห้าหมู่นะครับ นะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องต้องกินให้ให้หลากหลายนะครับแล้วก็พยายาม กินอาหารแบบไม่จำเจนะครับจำเจหมายถึงกินอย่างเดียวนะครับมันก็ทำให้เราขาดสารอาหารได้นะครับ ไม่เป็นไปตามความต้องการของร่างกายนะครับ กินผัดผลไม้นะครับผักผลไม้ให้เป็นประจำนะครับ ดื่มนมให้เหมาะสมกับวัยนะครับ นมที่ดีในที่ในที่นี้ก็คือ นมวัวนะครับนมวัว นะถ้าบางคนหานมวัวไม่ได้ก็ อาจจะเป็นน้ำนมจากธัญพืชต่างๆนะครับนมงา นะครับแล้วก็น้ำเต้าหู้สามารถแทนได้นะครับ แต่วัยเด็กนี่ต้องการมากที่สุดเลยนะครับต้องการวันละ สองถึงสาม แก้วนะครับส่วนในผู้ใหญ่นะครับ นะต้องการวันละ หนึ่งถึงสอง แก้วนะครับก็จะดีมากเลยนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อย วันละแปดแก้วนะครับแปดแก้ว ถ้า ขาดน้ำนะครับ ร่างกายของเราก็จะไม่สมดุลนะครับน้ำไม่มีสารอาหารแต่จะช่วยรักษาความสมดุลให้ร่างกายนะครับ ถ้าถามว่า ทานได้มากกว่านี้ก็จะยิ่งดีนะครับ สิ่งที่เราสังเกตได้เลยนะครับ ถ้าการขาดน้ำเนี่ยนักเรียนสังเกตจากสีปัสสาวะนะครับ ถ้า อาจจะเป็น ออกมาสีขาวเนี่ยนะสีขาวคล้ายๆกับน้ำ สีของน้ำเลยเนี่ยแสดงว่าเรา ทานน้ำได้ได้ดีนะครับ เป็นไปตามที่กำหนด แต่ถ้า เป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองอาจจะเข้มเกือบเกือบส้มอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แสดงว่าร่างกายของเราเนี่ยขาดน้ำนะครับ นักเรียนก็ต้องปรับตัว นะ ในข้อนี้นะครับไปดูข้อสุดท้าย หลีกเลี่ยงการกินอาหารรสจัด อาหารหมักดอง อาหารที่มีสารเคมี แต่งสีต่างๆนะครับ แต่งรสแต่งกลิ่น สิ่งที่นักเรียน จะต้องหลีกเลี่ยงที่สุดเลย นะครับ พวกนี้มันสำคัญมาก กินเข้าไปแล้วมันเกิดโรคนะครับ ก็อย่าไปกินนะครับ กินแล้วไม่ดีอย่าไปกินนะครับ นะต้องหลีกเลี่ยง รสจัดต่างๆ รสจัดก็จะเป็นพวกประเภท เผ็ด เปรี้ยว จัด เค็มนะครับ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดโรค ซึ่งนักเรียนได้เรียนมาแล้วนะครับ หมักดองนะสารเคมี สีฉูดฉาดต่างๆนะครับ หลีกเลี่ยงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพประกอบนะครับ ซึ่งให้นักเรียนดูนะครับ ต่อไปข้อที่ห้าครับ หลีกเลี่ยง บุหรี่ สุรา สารเสพติดนะครับ แล้วก็ การพนันนะครับ รวมถึง การสัมสันทางเพศนี่ไม่สมควรทำนะครับ นะ นะซึ่งครูเชื่อว่าพวกเราก็ไม่ทำอยู่แล้วนะครับ นะพวกเราเป็นเด็กดีทุกคนนะครับ นะหลีกเลี่ยงได้ ก็ อันแรกนะครับเขาบอกว่าหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ดื่มสุราและสารเสพติดนะครับ อันที่สอง ไม่เล่นการพนัน นะและสุดท้ายสร้างเสริมค่านิยมรักเดียวใจเดียวรักนวลสงวนตัวนะครับ อันนี้คือผู้หญิงนะ นะผู้ชายทำด้วยก็ดีมากนะครับ ไม่ชิงสนุกก่อนห้ามนะครับ มีคู่สมรสเมื่อถึงเวลาอันควร ตอนนี้เราอยู่วัยเด็กนะครับ นักเรียนก็อย่าเพิ่งไปคิดตรงนี้นะครับครูก็เพียงอธิบายให้ฟังนะครับ สิ่งที่ถูกต้องนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นรูปภาพประกอบนะครับ no smoking นะครับ ภาพแรกนะครับ ไม่สูบบุหรี่นะครับ อันที่สองนี่ก็จะเป็นในเรื่องของภาพเกี่ยวกับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ อันที่สามนี่ก็จะเป็น ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันนะครับ ต่อไปข้อที่หกนะครับ สร้างความสัมพันธ์ ในครอบครัวให้อบอุ่นนะครับ ตรงนี้ครูขอผ่านเลยนะครับ เพราะว่า พวกเรา ทำได้อยู่แล้วนะครับ เป็นเด็กน่ารักนะ ก็จะมีภาพประกอบนะครับ นี่ครอบครัว แสนสุขนะครับ มีคุณพ่อคุณแม่นะครับ มีลูกอยู่สามคนนะครับ นะ เป็นครอบครัวที่ดีนะครับก็คือ อ่าถ้า เวลาเรามีสุขเราก็สุขด้วยกันแต่เวลาเรามีทุกข์เราก็ร่วมกัน แก้ปัญหานะครับพูดคุยปรึกษา แล้วก็ช่วยเหลือ ช่วยเหลือกันและกันนะครับ นะนักเรียนเวลามีปัญหานักเรียนก็สมควรที่จะ ปรึกษาพ่อแม่นะครับนะพ่อแม่ก็จะให้คำแนะนำ นะแต่ว่าบางคนเนี่ย พ่อแม่ไม่อยู่พ่อแม่อาจจะอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นักเรียนก็ปรึกษาผู้ปกครองในที่นี้ก็อาจจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าไม่มีคน ให้คำปรึกษาเราเลยนักเรียนก็ มีครูใช่ไหมครับนักเรียนก็สามารถที่จะติดต่อคุณครูขอคำปรึกษาจากคุณครูได้นะครับนะก็ฝากเอาไว้นะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดครับ ป้องกันอุบัติเหตุนะครับอุบัติภัยต่างๆด้วยการไม่ประมาทนะครับ นะเช่นนะครับเช่นจัดวางของเล่นของใช้อุปกรณ์ต่างๆให้เป็นระเบียบนะครับเพราะว่า บางคนเนี่ยนะครับครูเคยเห็นในสังคมนะบ้านรกมากเวลาเราใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเนี่ยบางที เดินเดินไปเตะสิ่งของมีคมมือไปโดนเนื่องจากว่ามันรกไปหมดนะครับมันก็อาจจะเกิดอันตรายในบ้านได้นะครับ นะ และในที่นี้นะครับภายในบ้านก็ต้องมีแสงสว่างให้เพียงพอด้วยนะครับมืดเกินไปก็ไม่ดีนะครับก็เหมือนกับคนตาบอดนะครับเดินไปไหนก็ไม่เห็นนะครับต้องมีแสงสว่างให้เพียงพอ นะเรามาระวังจุดต่างๆที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เช่นบันไดระเบียงนะครับพื้นกระเบื้องที่เปียกลื่นเนี่ยเขาอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ทีนี้นะครับอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยมันมันมันมีหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวนักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับมันมีเกี่ยวกับของมีคม มียา วัตถุไวไฟนะครับ รวมถึง สารพิษต่างๆนะครับการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับการใช้ แก๊สหุงต้มในครัวเรือนนะครับอันนี้ก็ต้องระวัง หลังจากใช้เสร็จเนี่ย ก็ต้องปิดให้เรียบร้อยนะครับ หมั่นเช็คตรวจสอบอยู่เสมอว่ามันรั่วไหมมันชำรุดไหมนะครับถ้ามันชำรุดเสียหายเราก็ต้องปรับปรุงแก้ไขซ่อมแซมนะครับให้มันดีอยู่เสมอพร้อมใช้งานนะครับในบ้านของเรา นะเพื่อ ไม่ให้เกิดอันตราย และสิ่งสุดท้ายนะครับฝึกทักษะเบื้องต้นนะครับในการดูแลตนเองหลีกเลี่ยง
พี่เฟิร์น
การกระทำที่เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายนะครับและอุบัติเหตุ
พี่เฟิร์น ผมขออนุญาตถามพี่เฟิร์นแป๊บนึง อันเนี้ยผมทำแบบเนี้ยถูกไหมอ่ะ
อ่ะต่อไปนะครับ ข้อที่แปด
ถ้าแบบ
การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็การตรวจสุขภาพประจำปีนะครับการออกกำลังกายเนี่ยนะครับต้องเหมาะสมกับวัยตอนนี้นะครับนักเรียนเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น
อืมแต่พี่เฟิร์นมาดูนี้แป๊บนึง อันเนี้ย คือผมอะทำเป็นเงินยืมไปตรงนี้ และทีนี้ตอนคืนอ่ะ
นะจำเป็นมากการออกกำลังกายเขาบอกว่า
เราก็เอายอดคืนมาไม่ใช้
ร่างกายก็จะแข็งแรงนะครับสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำอยู่สม่ำเสมอช่วงนี้สถานการณ์โควิดนักเรียนไปไหนไม่ได้ก็ต้องหาพื้นที่ที่บ้านเนี่ยออกกำลังกายนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับมันมีเงินปลอม ก็คือเขายืมไปก่อนสามพันบาท
การออกกำลังกายที่ดีนั้น
ไอเนี้ยพอคืนมาแล้วก็ใส่
สัปดาห์หนึ่งเนี่ยนะครับมีเจ็ดวัน
แต่เราไม่ต้องใแต่ว่าเรา
อย่างน้อยนะครับ นักเรียนต้องออกกำลังกาย สามถึงห้าวันนะครับนะถ้าน้อยที่สุดเลยก็สามครั้งก็ได้นะครับ
อ่าครับ
แต่ว่าไม่ใช่ไม่ออกเลย
แล้วเรากดเพจตรงนี้ได้ไหม
ตรงนี้ก็ ถ้าไม่ออกเลยเนี่ยร่างกายเราก็ไม่แข็งแรงนะครับ
อืม
แต่ถ้าทำบ่อยๆยิ่งบ่อยยิ่งดีนะครับ
อืม ขอบคุณครับพี่เฟิร์น
ทีนี้การออกกำลังกายอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย ครั้งหนึ่งเนี่ยอย่างน้อย ครั้งละ สามสิบ นาทีนะครับ นักเรียนก็ต้องทำให้ให้ได้ให้ได้ให้ได้ดีนะครับ ให้ถูกต้อง นะครับ ทีนี้นะครับ เคลื่อนไหวออกแรงในชีวิตประจำวัน เช่นการเดินขึ้นบันได อย่างน้อย สามสิบ นาทีนะครับ ก็ก็สามารถทำได้ที่บ้านนะครับ เพราะว่าเราออกไปไหนไม่ได้นะครับ และสุดท้ายนะครับ ตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ อย่างที่ครูบอกไปนะครับ ก็ต้องก็ต้องทำด้วยนะครับ ถ้าไม่ตรวจเราก็ไม่รู้ว่า ตอนนี้ร่างกายเราเป็นยังไงนะ มีโรคภัยอะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวมันก็จะรักษาได้ไม่ทันท่วงทีนะครับ ถ้ารู้เราก็จะแก้ไขได้เร็วนะครับ นี่นะครับ ต่อไปข้อที่เก้านะครับ ทำจิตใจให้ให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะครับ เช่น มองโลกในแง่ดี คิดในแง่บวกนะครับ ไม่ใช่ชอบวิตกกังวลเครียดอย่างเดียวมองอะไรก็ลบไปหมดนะครับ อันนี้ ไม่สดใสนะครับ ไม่ดีนะครับ รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ รู้จักการให้อภัยกันนะครับนะสิ่งนี้ก็จะทำให้สังคมเรามีความสุขนะครับครูก็แนะนำเอาไว้นะครับ แบ่งเวลา ในแต่ละวันให้เหมาะสมด้วยนะครับ จัดเวลาสำหรับการคลายเครียดนะ ร้องเพลงเคยไหมร้องเพลง นะครับ เดินดูธรรมชาติอย่างนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีช่วยให้เกิดการผ่อนคลายได้นะครับ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ รู้เท่าทันอารมณ์ของตนเองนะครับ ฝึกการจัดการและควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะครับ บางคนเนี่ยเป็นคนที่โกรธง่าย ตรงนี้เราก็ต้องฝึกนะครับ ฝึกนะ ไม่ใช่แต่ อารมณ์ร้อนอย่างเดียวนะ ก็อาจจะเกิดความวุ่นวาย เกิดการขัดแย้งทะเลาะวิวาทกับคนอื่นได้นะครับ ต้องมีสตินะครับ นักเรียนต้องมีสติ ตรงนี้สำคัญนะครับ สิ่งที่จะช่วยนักเรียนได้นะครับ ครูขอแนะนำว่า อยู่ในศีลธรรม ศึกษาธรรมะอยู่บ่อยๆนะครับนำหลักธรรมมาใช้ในการดำเนินชีวิตนะ เพราะว่าพระพุทธเจ้านะครับ ได้ให้หลักธรรมคำสอนเอาไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดีนะครับ ฝึกนะ นะก็คือว่าก่อนนอนเนี่ยสวดมนต์ไหว้พระนะครับ นั่งสมาธิสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อทำจิตใจให้สงบนะครับ ตรงนี้ก็จะดีมากนะครับ นักเรียนก็ไปฝึกนะ นะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่สิบ มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคมนะครับ อันนี้เขาก็บอกชัดเจนเลย ยกตัวอย่างเช่น ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ตอนนี้โรงเรียนปิดทำไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็ทำที่บ้านรักษาสิ่งแวดล้อมในบ้านนะครับ มีต้นไม้ไหมนะทิ้งขยะเป็นที่ไหม นะ ให้มันเป็นที่เป็นทางนะครับ แล้วก็ ทำ ชุมชนนะครับ ที่สาธารณะเนี่ยต่างๆเนี่ยทำให้มันน่าอยู่ครับมันรักษาด้วยกันนะครับ เพราะว่าการรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะถ้าเราร่วมมือกันอย่างเงี้ย นะสังคมเราก็จะน่าอยู่มีธรรมชาติที่ดีนะครับ ถ้าเราไม่รักษาเลยมันก็จะเป็นมลพิษ เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆตามมานะครับ ซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตของมนุษย์นะครับ ก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ ทีนี้ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ ใช้อย่างประหยัดใช้อย่างคุ้มค่าหลีกเลี่ยงการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม เช่นโฟม นะอันนี้ประเทศของเราก็มีการรณรงค์มา นานแล้วนะครับนะ รวมทั้งครูยกตัวอย่างเช่นเซเว่นเนี่ย มีนโยบายในการลดการใช้ถุงมาระยะหนึ่งแล้วนะครับนะตรงนี้ก็ ก็ช่วยลดปริมาณ ขยะพลาสติกที่อยู่ในชุมชนได้ เขาบอกว่ามันเป็นร้อยเป็นพันปีเลยนะครับในการย่อยสลายของถุงพลาสติก ไม่เหมือนกับ ใบไม้กิ่งไม้อะไรอย่างนี้นะครับที่เกิดจากธรรมชาติอย่างเงี้ยมันย่อยสลายง่ายนะครับแล้วก็จัดการได้ง่าย นะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับถ้าเราช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรตรงนี้ได้ลดละเลิกได้มันก็จะดีนะครับมันก็จะดีมาก นะธรรมชาติก็ยังอยู่กับเราไปอีกนานนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะก็คือการมี จิตสำนึกนะครับช่วยกันป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคโดยเฉพาะตอนนี้สำคัญมากเลยโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ นักเรียนก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการเช่น สวมหน้ากากอนามัยนะครับจะออกไปไหนนะครับก็สวมหน้ากากอนามัย ป้องกันได้หมดเลยนะครับ ถ้าเราไม่สวมหน้ากากเราก็จะได้รับเชื้อโดยตรงนะครับก็จะเป็นอันตรายของร่างกาย ล้างมือบ่อยๆนะครับพกเจลแอลกอฮอล์นะครับเมื่อรู้สึกว่าเราเสี่ยงแล้วเราไปหยิบจับอะไรแล้วนะครับนักเรียนก็ ล้างเจลแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับเว้นระยะห่างนะในเวลาที่เราออกจากบ้านนะครับ เว้นระยะ ห่างกันแต่ไม่ห่างไกลนะครับก็ต้องใส่ใจกันด้วยนะครับตรงนี้สำคัญมาก ข้อสุดท้ายนะครับให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรม ต่างๆนะครับ นะ แล้วก็ บางครั้งเนี่ยเราต้องรู้รู้จัก สละนะครับสละ นะสละทุนทรัพย์ สละความคิด แรงกายเวลานะครับ แล้วก็ความสุขความสบายส่วนตัวเนี่ยเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับ ทำกิจกรรมเพื่อส่วนรวมนะครับ นะทำให้ชุมชนของเราเนี่ยน่าอยู่นะครับ ต้องช่วยกันนะครับตรงนี้นะครับ จิตสาธารณะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ นักเรียนก็จะเคยเห็นภาพเกี่ยวกับ การร่วมแรงร่วมใจกันนะครับทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับปาดถนนช่วยกันเดินเก็บขยะนะครับ ล้างห้องน้ำนะครับที่วัดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถทำได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ ขอฝากเอาไว้นะครับ ในเรื่องของสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับสิบประการนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือประโยชน์ และคุณค่าของสุขบัญญัติสิบประการนะครับ อันนี้นักเรียนก็ ไปศึกษาเอานะครับ ซึ่งครูอธิบายไว้หมดแล้วนะครับ นะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนักเรียนนะครับที่ ตั้งใจรับชมนะครับ นะก็ขอให้พวกเรานำสิ่งเหล่านี้ไปปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับทำให้ ให้ได้ครบทุกข้อก็จะดีนะครับ แต่ถ้าบางคนบอกว่ายังทำไม่ได้นะครับได้แปดข้อก็ยังดีห้าข้อก็ยังดีนะครับ นะ ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ครึ่งชั่วโมง